อืม เปิดประตูแป๊บนะ เออ เออสวัสดี ฉันเป็นเพื่อนใหม่ของนายนะ นี่บ้านฉัน Nice to meet you
เอ่อ นี่มัน ฉันเกลียดวันนี้
วันนี้เป็นวันที่สวยมาก เฮ้ย ใช่สวัสดีฉัน
คือสตีฟแม่ หน้ามันช่างคือไม่โคตรน่าเกลียด นั่นแหละคือเรื่องของฉัน กลับบ้านล่ะ เดี๋ยวนะอเล็ก ฉันมีอะไรให้คุณ ดูนี่สิ ฉันทำเพื่อคุณนะ เพื่อคุณไงล่ะ นี่แหละถึงฉันจะเป็นผู้ชาย แต่ฉันก็มี skin เหมือนกันนะ
แต่แต่
แต่งงานกับผมได้ไหม
ไอ้คิดแป๊บ
ตึก โอ้เธอดูสวยจังเลยวันนี้ฉันก็เหมือนกัน โอ้ถาฉันมีคำถามถามมาเลยสิ เออ มันคืออะไรวะ อ๋อมันคือ skin ใหม่ใช่ไหม
อ้าวพอแล้วพอแล้ว วันนี้ฉันจะให้ flower กับเจ้านั้นนะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรก็ไม่รู้วันนี้ผมจะมาแปะโอ้แซ่แซ่ผมไม่รู้เรื่องผมพูดว่าพากไม่ทันโว้ยพูดหุบปากไม่ได้ไหมโอ้ยโอ้ยมันพูดอะไรกันวะอ่ามาต่อกันเลยนะอเล็กกับสตีฟเธอดูสวยทั้งคู่เลยนะ อ่ามาเริ่มกันเลย อ่ามีใครจะขัดข้องอะไรไหมตอนนี้พูดได้มาได้เลย ข้ามี นั่นเป็นแฟนของข้าอเล็ก is ของข้าอเล็กเป็นของข้าอะไรนะมันเกิดอะไรขึ้นสตีฟก็ตาย ชุดเป่งเลยอ้าเอ่อฮีโร่บาย ฉันอยู่นี่นะ
เอา
เออ เออ โอ้ ฮิโร่ไปเคลียร์กันที่บ้านเลยนะเข้าใจฉันไปละ อามาต่อกันเลยได้เวลามงคลสมรสอเล็กกับ Steve คิดกันหน่อยสิ ยำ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 โอ้ โอ้มันดีมากมันโคตรดีเออแจ๋วมาก
อ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ
เออฉันรักคุณสตีฟอ๋อฉันฉันรักคุณเหมือนกันสตีฟ โอ้วันนี้เดี๋ยวฉันทำอันนี้นะฉันคิดว่าสวยทั้งสองคนแล้วอ้าวฉันรู้แล้ว เดี๋ยวฉันไปหาเค้กมาให้นะ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะเติมงานฉลอง
ไปละ
เอ๊ะ เออโอ้นี่มันสวยจริงๆชอบมันนะโอ้โห เอ๊ะ มันเป็นอะไรกับเกี่ยวกับสตีฟอะ ตูดมันไปโดนอะไรวะ โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นสตีฟสตีฟผิดพร่องสตีฟผิดพร่องบกพร่องแล้วทุกคนแล้วเปิดเปิดเปิดระบบ ต้องเปลี่ยนเป็น skin เดิมเดี๋ยวนี้ เยี่ยม
มาแล้วค่ะ อ่าฉันได้น้ำผึ้งมาด้วยนี่ไงเค้กเค้กเค้ก
เค้กให้โลกนี้เดี๋ยวไม่ได้เค้ก ไม่นะ ไม่ อ้า ก็ซื้อมาเยอะแยะเออไม่นะ
แอะ สวัสดี
โอ้แกออกไปจากบ้านฉันเลยนะออกไปฉันไปเองก็ได้โอ้ยของขึ้นแล้วนะ
เออเขาเป็นอะไรสงสัยเขาจะอยากเล่นซ่อนหาฉันชอบเกมนี้นะมาเล่นกันเลย อ่าอยู่ไหนกันนะ
จะเป็นผู้ชายที่น่าเกลียดมากฉันไม่ชอบเขาเลย หวังว่าเขาคงจะไม่มานะ ฉันเกลียดเขามากอะ ไปแล้ว เออ เอ้ยเป็นยังไงนะ ไอ้เจ๋งแล้วเออ เกิดใหม่ก็ได้วะ เอา <laughs> อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายล่ะ